สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการ Social Gossip นะคะ <laughs> แหมนะคะไม่ค่อยจะใช้ภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้แต่ภาษาอีสานภาษาลาวนะคะเอานะคะ วันนี้น้องป้อมเองก็นะคะอยู่ในบ้านของตัวเองนะคะ แต่ว่าอีนางมดแดงนี่มันก็โทรศัพท์มาสั่งงานนะคะว่าอุ้ยพี่ป้อมขานี่นะคะ นี่นะคะไอ้พวกสลิ่มนะคะ ไอ้พวกหน้าโง่โง่เง่าเต่าตุ่นนะคะ พวกที่แบบว่าไม่มีมันสมองนะคะ มันสมองมันเล็กนิดเดียวนะคะผู้ชมขามันไม่ค่อยฉลาดนะคะมันโง่ค่ะ มันโง่แบบถาวรเลยนะคะ มันก็นะคะเที่ยวไปด่าให้นายกยิ่งลักษณ์ของดิฉันนี่นะคะ นายกแบบที่สวยนะคะ สวยมากเลยนะคะ แล้วก็สง่าในสายตาของดิฉันนะคะ ซึ่งดิฉันเองนะคะ ดิฉันก็ชอบนะคะ ชอบผู้หญิงสวยนะคะ แม้ว่าเราจะเป็นผู้หญิงเนี่ยแต่ว่ามองผู้หญิงด้วยกันแล้วแบบสวยสง่านี่มันชอบมากๆเลยค่ะอีพวกสลิ่มนี่นะคะ มันไม่ได้เลือกมานะคะ มันก็ไม่พอใจนะมันชอบคนหล่อหล่อแต่โง่นะคะ หล่อไม่มีมันสมองค่ะ แต่โง่พาประเทศชาติเป็นหนี้แล้วพวกมันนะคะ ก็ไม่เดือดร้อนนะคะมันโกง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 เข้ามาเยอะแยะนะคะ แต่คนเดือดร้อนที่พวกเราค่ะประชาชนค่ะ มันบอกว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์หรือนายกปูของดิฉันนี่นะคะอุ้ยแต่งตัวนะไม่ได้เรื่องนะคะ ใช้ของแพงนะคะ ไปทำหน้าทำอะไรมาอะไรอย่างนี้นะคะอุ้ยคุณไปเห็นเขาทำตอนไหนนะยะ นี่ฉันเห็นท่านนายกนะคะท่านเห็นฉันเห็นท่านนายกปูนะ ท่านออกทีวีนะ โอ้ยค่ะท่านผู้ชมคะช่างแต่งตัวเหมาะสมกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีช่างสวยสง่านะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีมันสมองจริง ๆนะคะ เป็นผู้หญิงที่เก่งจริง ๆนะคะ เก่งทั้งการบ้านการเรือน เก่งทั้งครอบครัวด้วย เก่งทั้งกิริยามารยาทการวางตัวค่ะ เวลานักข่าวที่ไม่ได้เรื่องนะคะไอ้พวกนักข่าวที่มันว่า รับเงินรับทองมาจากพวกแมลงสาบอะไรต่างๆนะคะมันโยนคำถามที่ไม่ดีนะคะโอ๊ยนะคะ นายกหญิงของดิฉันนะคะ แก้ได้หมดค่ะ พูดแก้ได้หมดนะคะ นั่นแหละค่ะนะคะ แก้นะคะไม่ใช่ด่าตอบนะคะอุ้ยน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วแก้แบบว่าพูดดีนะคะทำให้ไอ้พวกนักข่าวที่โดยเฉพาะนักข่าวอะไรช่องอะไรอีกช่องที่มันแบบว่าชอบโยนคำถามที่เลวๆนะคะท่านผู้ชมชี้นำอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ต้องหงายหน้าไปเลยค่ะ อย่างนี้นะคะก็เรียกว่าสวยสมวัยนะคะ ถึงแม้ว่าจะอายุ 40 อัพแล้วนะคะ ก็ยังแลดูสวยสง่านะคะ โอ้ยนะคะ คนภาคอีสานบ้านอีสานนี่นะคะอุ้ยนะคะนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยว่าผู้งามแท้ เพิ่นว่าอันไปใส่จังซี่นะคะไปเบิ่งตามร้านค้าเนาะจังหวัดในจังหวัดอุดรน้องป้อมไปอันไปเที่ยวมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะอุ้ยนะคะเพิ่นติดรูปนายกยิ่งลักษณ์อีแม่ใหญ่อายุประมาณ90 ปีค่ะแล้วเป็นเจ้าของร้านแล้วบอกว่าโอ้ยคุณนายกปูนบอกคุณนายกยิ่งลักษณ์ผู้งามหลายเด้ออีหล่าสันว่าแต่งตัวนี่นะคะก็เหมือนที่ฉันนี่เห็นไหมคะคือแต่งตัวนี่นะคะให้เหมาะสมกับสถานการณ์เหมาะสมกับวัยนะคะไม่ใช่ว่าอายุขนาดนี้แล้วนะคะอย่างป้อมเนี่ยนะคะ25 ปีแล้วนี่คะจะไปแต่งตัวแบบอู้สายเดี่ยวสายอะไรแบบเด็กๆวัยรุ่นมันก็ไม่ได้ค่ะนะคะทีมงานของท่านนายกยิ่งลักษณ์นี่นะคะทีมแต่งตัวเนี่ยค่ะอุ้ยขอชมเลยค่ะไม่ใช่ว่าเรานี่นะคะ เรานี่นะคะจะยกยอแต่นายกนะคะหรือว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยเอ้าธรรมดานี่คะ ก็ดิฉันนี่ไปเลือกของดิฉันมานี่คะ มาบริหารบ้านเมืองแล้วดิฉันเนี่ยค่ะก็ใฝ่ฝันค่ะว่าอยากจะมีนายกที่เป็นผู้หญิงเนี่ยโอ้ยมาตั้งนมตั้งนานแล้วค่ะดิฉันอยากจะเห็นผู้หญิงเก่งๆค่ะไม่งั้นดิฉันไม่ออกมาด่าช็อตตอบโต้กับพวกสลิ่มหรอกค่ะนะคะฉันเห็นนะคะฉันเห็นใจนายกมากๆเลยค่ะที่นายกอยากจะพูดอะไรท่านก็พูดไม่ได้ค่ะนะคะ ด้วยตำแหน่งหน้าที่ของท่านนะคะท่านนายกยิ่งลักษณ์ขาท่านนายกปูขาน้องป้อมนี่นะคะจากรายการ Social Gossip เนี่ยจากเอเชียอัปเดตค่ะขอไปเป็นโฆษกประจำตัวท่านนายกได้ไหมคะไม่ขอเงินเดือนแล้วค่ะขอ ให้จ่ายค่าน้ำมันค่ารถเมล์ให้ก็พอค่ะเดี๋ยวจะไปตอบโต้พวกสลิ่มให้เองค่ะไอ้ที่มันมาพูดทางอินเทอร์เน็ตนะคะมันโพสต์มาว่านายกเด็กของดิฉันนี่คะดิฉันนี่นะคะไปด่ามันทุกที่เลยค่ะนี่นะคะ อุ้ยทันสมัยค่ะมี Facebook ด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะถ้าท่านผู้ชมนะคะอยากเห็นกิจกรรมของป้อมนะคะว่าโอ้ไปด่าพวกเร็วๆไปที่ไหนนะคะก็นะคะโทรศัพท์มาถามได้นะคะเดี๋ยวจะมีเบอร์ขึ้นหน้าจอเลยค่ะทีมงานของเรานี่ก็เชียร์พี่ป้อมอย่างสุดใจเลยนะคะมีเบอร์ขึ้นหน้าจอนะคะ แล้วก็ติดต่อทาง Facebook ได้ค่ะทันสมัยค่ะนะคะเพราะว่าเราจัดรายการเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะเราก็ต้องทันสมัยใช่ไหมคะอย่างนี้แหละค่ะท่านผู้ชมขานะคะเกิดเป็นผู้หญิงนะคะอ่อนหวานนะคะอ่อนหวานนะคะนุ่มนวลนะคะท่วงท่าทีสง่าแต่ไม่อ่อนแอนะคะอย่ารังแกผู้หญิงสิคะอย่ารังแกนะคะไอ้พวกสลิ่มนะคะไอ้พวกผู้ชายที่มันชอบมาด่าว่าท่านนายกปูของดิฉันเนี่ยสำนึกในกะลาหัวพวกแกด้วยนะว่าถ้าไม่มีผู้หญิงนะคะพวกแกก็ไม่มีวันนี้หรอกค่ะนี่ถ้าพวกแกมีวันนี้เพราะพวกแกมีผู้หญิงรู้ไหมคะแล้วเนี่ยนะคะแม่พวกแกนี่ก็เป็นผู้หญิงค่ะแม่พวกแกเป็นผู้หญิงฉันไม่เคยเห็นใครมีแม่เป็นตุ๊ดเป็นเต๋าอ่ะไม่เชื่อก็ถามอีนางมดแดงดูสิคะว่าอีนางมดแดงมันมีลูกได้ไหมมันคงไม่มีไม่ได้แล้วค่ะเพราะฉะนั้นค่ะให้เกียรติผู้หญิงหน่อยค่ะไม่ใช่อะไรๆก็จะมานั่งวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ได้ไม่มีงานทำกันหรือไงฮะ หมั่นไส้แค่นี้นี่แย่